ASEAN connect วันนี้นะคะ เราจะไปที่เมียนมาค่ะ พูดคุยกันถึงเรื่องการลงทุนของจีนกับท่าเรือน้ำลึกนะคะ คือท่าเรือจ้าวผิวนั่นเองค่ะ จะไปคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.อัทธ์ พิศาลวานิชผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณทิริปครับท่านผู้ชม ASEAN connect ทุกท่านครับผม
ค่ะ ก่อนอื่นถามอาจารย์เลยว่าจ้าวผิวนี่คืออันเดียวกับที่เขตเศรษฐกิจพิเศษเจาะพยูใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
อ่านออกเสียงพยูก็ได้จ้าวผิวก็ได้อันเดียวกันครับ
ค่ะ
เป็น ท่าเรือที่น่าสนใจอีกหนึ่งท่าเรือนะครับทำไมเป็นอย่างนั้นฮะเพราะว่าเป็นท่าเรือที่อยู่บนยุทธศาสตร์ BRI ของประเทศจีน
อืม ค่ะ Belt Road Initiative
ผมเลยใช้คำว่าเป็นท่าเรือจีนในประเทศเมียนมาก็ว่าได้
ค่ะ
มันเป็นท่าเรือที่แตกต่างจากท่าเรืออื่นนะท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนครับท่าเรือในเมียนมาเนี่ยนะครับมีอยู่4ท่าเรือสั้นๆครับท่าเรือทีละวานะครับห่างจากย่างกุ้งประมาณสัก40 กิโลในเมืองสี่เหลี่ยมอันนั้นก็จะให้บริหารจัดการโดยประเทศญี่ปุ่นนะครับท่าเรือที่2ท่าเรือย่างกุ้งก็อยู่ในกรุงย่างกุ้งนะครับท่าเรือที่3เป็นท่าเรือทวายซึ่งอยู่ใกล้ประเทศไทยแต่ว่าก็ยังไม่มีความชัดเจน
ค่ะ
ทีละวาบริหารจัดการแล้วครับขณะนี้ดำเนินการแล้วครับ
ค่ะ
ทวายเนี่ยยังไม่รู้จะออกไปรูปแบบไหนนะครับรัฐบาลเมียนมาเหมือนจะยกเลิกให้กับ ยกเลิกกับบริษัทไทยที่บริหารจัดการนี้นะครับ
ค่ะ
ท่าเรือที่4เป็นท่าเรือที่น่าสนใจคือท่าเรือจ้าวผิวอยู่ในรัฐยะไข่
ค่ะ
ที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ BRI ของประเทศจีนที่มันต่างกับท่าเรืออื่นๆก็เพราะว่าท่าเรือจ้าวผิวเป็นท่าเรือที่มีเขตเศรษฐกิจพิเศษ
ค่ะ
และเป็นที่ขนถ่ายก๊าซและน้ำมันให้กับประเทศจีน
โอ้
เป็นเส้นทางขนถ่ายก๊าซและน้ำมันให้กับประเทศจีน
สินค้าราคาแพง
สินค้าราคาแพงประเทศจีนเนี่ยเขาเป็นกำลังเป็นประเทศอุตสาหกรรมเป็นจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกสิ่งที่เขาต้องการก็คือพลังงาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเส้นทางพลังงานที่จะส่งไปประเทศจีนเนี่ยจะต้องอ้อมไปทางเกาะอ้อมไปทางช่องแคบมะละกาในมาเลเซียครับ เพราะฉะนั้นจีนเลยต้องการที่จะให้การขนถ่ายน้ำมันมันสั้นลง
ค่ะ
ก็เลยต้องผ่านจ้าวผิวผ่านปากีสถานที่เรียกว่าท่าเรือกลาว่า
อืม
หรือผ่านทาง ท่าเรือปีนังหรือผ่านทางพอร์ตกลางในมาเลเซียเช่นกันมี3จุด จ้าวผิวเป็นอีกหนึ่งจุด เพราะนั้นถ้าเราอยากจะไปดูว่าเขาขนถ่ายน้ำมันยังไงซึ่งขณะนี้ท่อก๊าซและน้ำมันเนี่ยนะฮะตัดจากรัฐยะไข่ไปเมืองคุนหมิงไปประเทศหยุนไปมณฑลหยุนหนานแล้วเสร็จแล้วนะฮะ
ค่ะ
อีกสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็อยู่ในแผนที่จะทำเส้นทางรถไฟ นะครับเส้นทางรถไฟเพราะฉะนั้นท่าเรือจ้าวผิวเส้นทางของก๊าซน้ำมันของท่าเรือจ้าวผิวจากท่าเรือจ้าวผิว
ค่ะ
ไปหยุนหนานเนี่ยก็คืออยู่บนเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจของประเทศเมียนมาและของประเทศจีนครับ
ค่ะ แต่แปลกนะคะอาจารย์คือว่าตอนที่เป็นข่าวว่าจะเดินหน้าสร้างแน่นอนเนี่ยมกราคมปีที่แล้วเนี่ยเป็นข่าวใหญ่พอสมควรแต่ตอนนี้เนี่ยที่อาจารย์บอกว่าเริ่มขนส่งน้ำมันและก๊าซเนี่ยกลับไม่เป็นข่าวใหญ่เท่าปีที่แล้วนะคะ
จริงๆท่อเรื่องของท่าเรือเนี่ยมีมาหลาย ผมเคยไปเนี่ยเขาเสร็จแล้วนะครับผมเคยไปมาประมาณสัก 3-4 ปีแล้วเนี่ย
ค่ะ
ท่อน้ำมันเนี่ย4ท่อใหญ่ๆที่เป็นท่อเหลืองเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะไปดู ท่าเรือขนถ่ายน้ำมันนะครับในรัฐยะไข่ต้อง นั่งเรือจากเมืองชิตเวเป็นเมืองหลวงของรัฐยะไข่ ตัดทะเลเข้าไปนะคลื่นตีปังปังปังนะครับโอ้โหหวาดเสียวมาก พอไปถึงแล้วเนี่ยก็ต้องนั่งเรือเข้าไปอีกพักหนึ่งนะครับเพื่อจะเข้าไปดูว่ามันเข้าสุดขนถ่ายน้ำมันกันยังไงส่วนท่อก๊าซก็ออกไปอีกสักพักหนึ่ง ห่างออกไปหน่อยก็จะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษซึ่งจะเน้นอุตสาหกรรมที่เป็น labor intensive นะครับเพราะนั้นท่อก๊าซน้ำมันนะครับเสร็จแล้วนะครับขนถ่ายน้ำมันแล้วสิ่งที่กำลังจะทำต่อไปก็คือเส้นทางรถไฟจากหยุนหนานจากคุนหมิงนะครับไปจุดเชื่อมนะฮะจุดแยกที่มันดาเล
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปท่าเรือจ้าวผิว แล้วก็วกลงไปที่ นครย่างกุ้ง นะครับบนทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ยเป็นเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจ ทั้งเพราะนั้นจะขนทั้งคนนะขนทั้งของขนทั้งน้ำมันบนเส้นทางนี้นะครับเป็นเส้นทางเศรษฐกิจที่สำคัญบนความร่วมมือระหว่างเมียนมากับประเทศจีนครับ ต่อไปเนี่ย
ตอนนั้นที่อาจารย์ไปนี่ใช้เวลาเดินทางนานขนาดไหนอะคะ
ผมต้องออกตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วเรือของเมียนมานี่เป็นเรือลำยาวๆไม่ได้ทันสมัยนะครับคนอัดแน่นกันในเรือนะครับผมจะออกตั้งแต่6 โมงเช้าไปกว่าจะถึงที่นู่นประมาณสัก4 โมงเย็นครับ
โอ้โหก็คือทั้งวัน
ตัดทะเลไปเลยนะครับ เรือไม่ได้เรือใหญ่มากนะครับและไม่ได้ทันสมัยมากนะครับแล้วคนก็แน่นกันเต็มมากเลยในลำเรือนั้นน้ำทะเลตีปังปังปังหวาดเสียวมากครับผมกลับมาประมาณสัก 2-3 เดือนปรากฏว่าเรือโดยสารเนี่ย จมอยู่ในทะเล
อุ้ย ลำที่อาจารย์นั่งเนี่ยเหรอคะ
ครับผม อาจจะเป็นลำอื่นครับแต่ว่าให้เห็น
แต่ว่าก็คือลักษณะนี้แหละคือไม่รอด
ใช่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 เพราะเขาตัดทางผ่านทางทะเลครับคลื่นจะตีปังปังปังหวาดเสียวมาก
โห ค่ะ แล้วเดี๋ยวนะอาจารย์นั่งเรือไป10 กว่าชั่วโมงเนี่ยไปถึงที่ท่าเรือไปดูท่อส่งเนี่ยใช้เวลาอยู่ไอ้ตรงสถานที่ที่ดูงานนี่นานแค่ไหนคะอาจารย์
เขาไม่ให้เข้าตอนที่ผมไปเขาไม่ให้เข้า
อ้าว ค่ะ
ผมต้องเช่าเรือประมงไปรอบๆเคียงเกาะเมเดนะครับ ท่อก๊าซน้ำมันเนี่ยอยู่ในเกาะเมเดนะครับซึ่งอยู่ในรัฐยะไข่นี่แหละนะครับเขาไปถ่ายรอบๆถ่ายผมก็จะมีคลิปแต่ว่าก็ไม่กล้าเผยแพร่เดี๋ยวจะผิดกฎหมายเขานะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ก็มีความพยายามนะคะ
ครับเพื่อจะให้เห็นว่าไปกับหน่วยงานราชการหน่วยงานหนึ่งนะครับเพื่อจะเห็นว่าเอ๊ะมันเป็นท่าเรือที่เป็นท่อก๊าซน้ำมันเนี่ยเป็นยังไงปรากฏก็จะมีแท่งอยู่4แท่งเป็นแท่งสีเหลืองอยู่4แท่งเพื่อจะดูด
ค่ะ ค่ะ
ขนถ่ายน้ำมันจากในพม่าด้วยในทะเลพม่าแล้วก็ขนถ่ายน้ำมันจากตะวันออกกลางมาขึ้นท่าเรือนี้แล้วก็ส่งไปยังหยุนหนานนะครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่มาเล่าเรื่องราวให้ฟังน่าสนใจมากค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะอาจารย์
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะละค่ะท่าเรือน้ำลึกที่จีนเป็นคนลงทุนก็เดินหน้าเต็มสูบนะคะเหมือนกับท่าเรือน้ำลึกที่ญี่ปุ่นมาลงทุนเช่นกันนะคะแต่ว่าของที่จะเป็นร่วมทุนกับไทยนี่ก็ยังเงียบอยู่นะคะและนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะ